วันนี้พามาชมรีวิว MU-X แต่งเต็มเครื่อง 2.2 Max Force ตัวใหม่ล่าสุดนะคะสำหรับด้านหลังนี้นะคะ แต่งเต็มของแต่งหมดไปแสนกว่าบาท เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าคันนี้ใส่อะไรไปบ้างหล่อสักแค่ไหนนะคะ คันนี้มีเจ้าของแล้วเรียบร้อยจะไปส่งมอบในวันพรุ่งนี้นะคะ ลูกค้าค่ะดาวน์ไปถึง 600,000 บาท ใครที่มีงบประมาณอยากจะดาวน์รถเท่าไหร่ยังไงปรึกษาพวกเราหรือว่าปรึกษาสเลได้เลยนะคะ ไปค่ะในส่วนของตัวรถนะคะ รุ่นนี้นะคะมีมาให้เลือกถึง 6 เฉดสี แต่ว่าคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีขาวมุกเพิ่มไปอีก 12,000 บาทค่ะ กระจังหน้าดีไซน์ทั้งหมดนะคะ ก็เหมือนคล้ายๆกับตัวเดิมนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเราเปลี่ยนในส่วนของตัวเครื่องยนต์ตัวใหม่นะคะ ซึ่งมีแรงบิดนะคะ แล้วก็แรงม้าที่มากขึ้นนะคะ แรงม้าอยู่ที่ 163 แรงม้าค่ะสำหรับเครื่อง 2.2 Max Force นะคะ ในส่วนของฝากระโปรงค่ะ ฝากระโปรงคาร์บอนมอนซ่านะ ลูกค้าสามารถแจ้งสไตล์ที่ลูกค้าอยากได้ได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวฝากระโปรงเนาะแต่ว่าคันนี้เลือกเป็นสไตล์ฝากระโปรงคาร์บอนมอนซ่าค่ะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์มาให้ทราบอยู่แล้วเนาะแล้วก็มีไฟในส่วนของตัว daytime running light นะคะ อยู่ในตัวในโคมเดียวกันเลยนะคะ ไฟตัดหมอกจากโรงงานมีมาให้ค่ะ เซ็นเซอร์ด้านหน้า 4 จุด และด้านหลังอีก 4 จุดค่ะ มาดูตัวล้อกันค่ะ เป็นงาน Pro Max นะคะ สีเทากันนะข้างในนะคะ จัดเต็มในส่วนของช่วงล่างด้วยนะคะ ใส่เป็นในส่วนของตัวโช้ค Profender นะ ด้านหน้าเป็น Queen Series ค่ะ และด้านหลังเป็น Piggyback Sub Tank นะคะ สามารถปรับระดับได้ด้วยนะคะ ความนุ่มความหนึบนะคะ ความยึดเกาะถนนก็คือได้เพิ่มในส่วนของการใส่โช้คนะคะ ตัวยางค่ะเป็นงาน Toyo AT3 แบบนี้นะคะ จัดเต็มจัดทรงให้แบบนี้เลยและที่สำคัญคันนี้นะคะ ใส่กันโคลงมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ชุดแต่งสำหรับคันนี้นะคะแสนนิดๆนะและลูกค้าจ่ายแยกได้เลยค่ะ ถ้าไม่อยากให้อยู่ในค่างวด หรือว่าอยากจะให้อยู่ในค่างวดก็คุยกันได้ในส่วนของนี้ดูที่ว่าเงื่อนไขลูกค้าไปได้หรือเปล่าด้วยเนาะโอเค ไปต่อค่ะต่อในส่วนของตัวฟิล์มนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้แบบไหนสไตล์ไหนแต่คันนี้เขาเลือกเป็นออกแนวแบบสีเขียวๆให้แบบนี้นะคะ R50 ไปเลยค่ะ เดี๋ยวสเลพาไปดูด้านหลังกันค่ะ นี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดนะคะ ที่เราจะให้ลูกค้ากลับบ้านไปไม่ว่าจะเป็นโช้คเดิมนะคะ สปริงอะไรต่างๆนะคะ ให้กลับไปทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าเป็นการเปลี่ยนโช้คเนาะเราก็จะให้โช้คเดิมกลับบ้านไปด้วยค่ะ ด้านหลังนะคะเป็น step sensor ให้เรียบร้อยฝาท้ายไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้ด้านหลังอีก 4 จุดนะคะ เปิดจากรีโมทก็ได้ กดตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วแต่ความสะดวกเปิดได้ถึง 4 แบบนะคะ และเราก็ใส่พรมให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับด้านในค่ะ 7 ที่นั่งด้านหลังถ้าอยากจะใช้งานสามารถพับเบาะเอนเบาะลงไปแบบนี้เพื่อเพิ่มการจัดวางสัมภาระต่างๆ ได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ เก็บของได้นะคะ แล้วก็ด้านข้างค่ะ อุปกรณ์แม่แรงต่างๆนะคะ อยู่ทางด้านนี้เลย เวลาเก็บก็แค่ วางลงไปนะคะ ปุ๊บแค่นี้นะคะ จัดเก็บง่าย ๆนะคะ เดี๋ยวเลยพาไปดูภายในกันสักนิดหนึ่งนะคะค่ะ ประตูเป็น keyless เรียบร้อยนะคะ ด้านในเห็นไหมคะคุณขา เท่าพอวางในส่วนของตัวพรมแล้วนะคะ แล้วก็ตัวเบาะเป็นปรับไฟฟ้าสำหรับฝั่งคนขับนะคะ แล้วก็เป็นเบาะระบายความร้อน Coolmax นวัตกรรมของ ISUZU ด้วยนะคะ เป็นสี Truffle Brown ค่ะ ออกสีน้ำตาลน้ำตาลนะคะ ให้อารมณ์แบบความเรียบหรูภายใน แต่ก็ยังคงความสปอร์ตตัดกันในส่วนของตัวคอนโซลหน้าเป็นสีดำมาให้แบบนี้แล้วนะคะ กระจกตัดแสงค่ะ มีในส่วนของ blind spot มาให้แล้วนะคะ พวงมาลัย multifunction ครบครันเลยนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายสั่งงานด้วยเสียงได้ หน้าจอ 9 นิ้วเกียร์นะคะ จากเดิมเป็น 6 สปีด ตอนนี้เป็น 8 สปีดแล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของตัวเบรกมือเป็นไฟฟ้าให้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นจนถึงตัวท็อปที่วางแก้วมีหลายตำแหน่งมากๆสำหรับด้านหน้านะคะ มีประมาณ 8 ตำแหน่งสำหรับด้านหน้าค่ะ ตัวการลื่นไถลต่างๆ ระบบเบรก ABS Airbag นะคะ รอบคันให้แบบนี้เลยนะเลขออนุญาตนั่งตัวเบาะหลังด้านหลังให้ดูนะคะว่ามิติตัวรถประมาณไหน ด้านหลังสามารถ ใช้ในส่วนของการชาร์จแบตได้ด้วยนะคะ แค่เปิดขึ้นแบบนี้นะคะ เป็น USB Type C ให้แล้วแบบนี้นะคะ ชาร์จได้ทั้งบริเวณด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังอีก 2 ตำแหน่งด้วย ตรงกลางสามารถดึงมาเป็นที่พักแขนแล้วก็สามารถวางแก้วน้ำได้อีก 2 ตำแหน่งนะคะ สบายมากๆนะคะ เหมาะสำหรับเป็นการ ใช้งานในรถครอบครัวนะคะ ตรงนี้ก็สามารถใช้ วางของเพิ่มเติมได้นะคะ กรณีพ่อบ้านแม่บ้านนะคะลำโพงมีทุกจุดด้านหลังนะคะได้ยินชัดเจน ตัวนี้ราคาค่าตัวนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยอ่ะอยู่ที่ 1,429,000 บาท ถ้าสีขาวมุกก็คือเพิ่มมี12,000ใช่ไหมคะ แต่ถ้าใครอยากจะแต่งแบบนี้หรือว่าสไตล์ไหนสามารถแจ้งงบประมาณได้หรือว่าปรึกษากันก่อนได้ว่าพี่คะผมอยากได้แบบนี้แบบนั้นค่าแต่งประมาณนี้พอไหมอะไรยังไงบ้างอันนี้ปรึกษาได้นะคะ อยู่ที่ไหนในประเทศไทยออกรถกับพวกเราได้ค่ะยินดีบริการทั่วประเทศเลยมีไฟแนนซ์ไปหาถึงบ้าน ส่งมอบถึงบ้านเช่นเดียวกันอย่างคันนี้ก็จะไปส่งที่นครปฐมนะคะ แล้วก็วันที่2เดี๋ยวเราจะข้ามเกาะไปส่งลูกค้าอีกหนึ่งคันด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นหน้าตาของกุญแจรถรุ่นนี้นะคะ เป็นกุญแจรีโมทนะคะ สามารถเปิดฝาท้ายจากรีโมทได้ เปิดปิดจากตัวรีโมทได้เช่นเดียวกันมีไปให้ 2 ดอกแบบนี้ โอเค วันนี้ไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจะส่งมอบเคสไหน หรือว่ารีวิวรถไหนยังไง อยากให้เลรีวิวรถไหนคอมเมนต์ไว้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ